1,585 เหรียญขึ้นมาได้ ปิดที่ระดับ 1,592 เหรียญ 9 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ด้วยกัน ทิศทางราคาทองคำที่ทะลุแนวต้านขึ้นมาได้แบบนี้ มีโอกาสลุ้นไปได้ต่อแค่ไหน แนวต้าน 1,600 จุด คงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วหรือเปล่า ช่วงแรกนี้เช่นเคยครับ จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยพร้อมๆกันในช่วงของ Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร 02-287-1155 และ 02-677-5520
วันนี้พูดคุยกันนะครับกับคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion International ครับคุณพวรรณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิรวัตรค่ะ
คุณพวรรณครับเราเห็นราคาทองคำค่ำคืนที่ผ่านมาดีดตัวขึ้นมาเหนือแนวต้าน 1,585 เหรียญได้แล้วก็ปิดบวกเป็นวันที่ 3 ติดต่อกันแล้วแนวต้าน 1,600 เหรียญคงไม่ใช่เรื่องไกลเกินไปใช่ไหมครับคุณพวรรณ
จริงๆแล้วแนวต้านที่ 1,600 เหรียญเนี่ยเป็นต้านที่ค่อนข้างสำคัญ ต้องดูว่าวันนี้มีโอกาสที่จะเทสผ่านไหม แต่เชื่อว่าปัจจัยของตัวเลขที่กำลังจะประกาศคืนนี้เนี่ยน่าจะเป็นแรงสนับสนุนให้ทองคำมีโอกาสที่จะแตะที่ 1,600 แล้วถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยต้านถัดไปอยู่ที่ 1,607 แล้วก็ 1,620 เป็นตัวถัดไป 1,620 เนี่ยเป็น trend line ของเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าถ้ายังไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้เราก็ยังคงมองเป็น sideway อยู่ จุดตรงนั้นน่าจะเป็นจุด take profit ค่ะ
ครับผมในค่ำคืนนี้จะมีตัวเลขที่มีการประกาศออกมานักลงทุนต้องติดตามตัวเลขไหนเป็นสำคัญครับคุณพวรรณครับ
ดุลงบประมาณของ
สหรัฐนะฮะ
ทาง สหรัฐนะคะ จะประกาศประมาณตีหนึ่งจริงๆควรจะประกาศเมื่อวานนี้แต่มีการเลื่อนเมื่อเช้านี้แต่มีการเลื่อนออกมา เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยดุลงบประมาณอยู่ที่ 2.9 พันล้าน แต่ เดือนนี้เนี่ยเขาประมาณไว้ว่าน่าจะติดลบอยู่ที่ 205 พันล้าน ซึ่งตัวเลขมันไกลกันมากดิฉันเชื่อว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะเป็นตัวสนับสนุนให้ทองคำสามารถเบรก 1,600 ได้ค่ะ
ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดไปดูในเรื่องของกองทุน SPDR ก็ยังคงถือครองทองคำลดลงอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับอย่างนี้จะมีนัยสำคัญต่อราคาทองคำระยะสั้นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องดูค่ะ เพราะว่าขนาดเมื่อวานนี้การดีดของทองคำขึ้นมาค่อนข้างแรง แต่แรงเทขายกลับเบาบางลงขายมาที่จุด 4 เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีโอกาสถ้าเบรก 1,600 ขึ้นไป หรือว่า 1,620 ขึ้นไปอาจจะมีการstop loss แล้วก็เปลี่ยนเป็นเทรนขาซื้อขึ้นมา แต่ถ้าไม่สามารถเบรก 1,600 หรือ 1,620 เราก็ยังมองเป็นขาลง ที่แนวรับวันนี้เนี่ย 1,600 1,585 เป็นรับแรกนะคะ เป็นจุดตั้งใหญ่ก็จริง แต่พอเบรกขึ้นมาแล้วกลายเป็นตัวรับใหญ่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่สามารถทยอยสะสมได้ ถ้ามีการย่อแล้วกลับขึ้นไปขายที่ระดับสูงต่อไปค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเองนักลงทุนบอกว่าเริ่มจะมีความหวังกับราคาทองคำแต่พอมาดูอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทในบ้านเราก็ทำให้นักลงทุนงงงวยพอสมควรเหมือนกันนะครับบรรยากาศแบบนี้เอง YLG แนะนำยังไงครับ
ก็ต้องคือค่าเงินบาทเป็นอะไรที่เราประเมินไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนักลงทุนให้จับตามองตรงเป็นค่า Gold Spot ซะมากกว่าแล้วก็ถ้ามีการแข่งของบาทจริงๆทุกครั้งที่มีการย่อเนี่ยก็ทยอยซื้อแล้วก็ทองคำถ้าปรับตัวขึ้นก็ขายถ้าจุดไหนที่ ทองคำปรับตัวขึ้นแล้วบาทแข็งมากๆไม่ถึงจะไม่กำไรแต่ถ้าได้ต้นทุนก็ขายออกไปก่อนแล้วย่อลงมาค่อยมาซื้อใหม่เพราะการประมาณบาทกับทองในเวลาเดียวกันเป็นการประเมินยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้นักลงทุนโฟกัสเป็นตัวเดียวก็คือตัวทองเพราะว่าถ้าไปจับสองตัวจะทำให้นักลงทุนเขวค่ะ
ครับผมมาดูในเรื่องของกลยุทธ์คนที่ลงทุนในตัวฟิวเจอร์สบ้างครับคุณพวรรณครับเมื่อวานใครที่เข้าไปเปิดสถานะ long position กันเอาไว้แนะนำจากนี้ไปให้คำแนะนำให้มุมมองยังไงครับ
ก็ทุกครั้งที่ไปถึงแนวต้านไม่ว่าวันนี้เนี่ยจะเห็นที่ 1,600 เป็นต้านแรก 1,607 เป็นต้านที่2แล้วก็ 1,620 เป็นต้านที่3ทั้ง3ตัวนี้แต่ละจุดถ้านักลงทุนเชื่อว่ามีโอกาสที่จะไปต่อถ้ามองตามปัจจัยเทคนิคทุกครั้งที่ไปถึงแนวต้านแรกแล้วก็ต้องดูว่าdivergence ของ เทคนิคหน้าโมเมนต์นั้นมีความเป็นไปได้ที่จะไปต่อก็อาจจะทยอยขายบางส่วนก่อนแต่ถ้ามองแล้ว divergence มันน่าจะกลับหัวลงก็อาจจะเทขายทำกำไรที่ 1,600 ถ้วนๆออกมาก่อนเพราะเชื่อว่าตรงนั้นน่าจะเป็นแนวต้านใหญ่อะค่ะ
ครับ ส่วนใครที่มี
แต่ถ้า
ครับ
ประเมินสำหรับวันพรุ่งนี้เนี่ยมันมีตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานถึงประเมินไว้ว่าจะมีมากขึ้นแต่นักลงทุนต้องพึงระวังไว้ว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมามันลดลงค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเราก็เชื่อว่าตัวนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กลับขาลงก็ได้นะคะ
ส่วนใครที่ hold short position กันเอาไว้เริ่มจะกลัวๆเหมือนกันนะฮะคุณพวรรณครับ
ก็ต้องดูค่ะถ้าเมื่อไหร่ 1,620 ควรจะปิดสถานะและเปลี่ยน จากที่ short เอาไว้มาเป็น long อะค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณพวรรณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นั่นคือมุมมองจากคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์นะครับจาก YLG Bullion International นะครับท่านมาพูดคุยกับเราครับเป็นประจำนะครับคุณพวรรณบอกว่าราคาทองคำเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นเราเห็นการ rebound ขึ้นมาตามสัญญาณทางเทคนิคนะครับขึ้นมาทะลุแนวต้านสำคัญที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้คุยกันกับ YLG กี่ครั้งกี่ครั้งก็มองเอาไว้ 1,585 เหรียญเป็นแนวต้านแรกที่ต้องลุ้นกันว่าผ่านได้หรือเปล่าและค่ำคืนที่ผ่านมาก็สามารถทะลุขึ้นมาได้แล้วก็ปิดเหนือระดับดังกล่าวด้วยที่ 1,592 เหรียญดังนั้นกรอบการลงทุนในวันนี้ครับแนะนำว่า 1,585 เหรียญจะกลายเป็นแนวรับสำคัญและแนวต้าน 1,600 เหรียญถัดไป 1,607 เหรียญและ 1,620 เหรียญตามลำดับนะครับในค่ำคืนนี้ยังคงต้องติดตามกันครับสำหรับการประกาศดุลงบประมาณของสหรัฐว่าจะออกมาเป็นอย่างไรตัวเลขดังกล่าวนั้นน่าจะติดตามกันได้ตามเวลาบ้านเราก็ประมาณช่วงตีหนึ่งนะครับ ส่วนใครก็ตามที่ลงทุนในช่วงนี้เองบอกว่าเมื่อคิดแปลงเป็นค่าเงินบาทอัตราแลกเปลี่ยนช่วงนี้มีความผันผวนคุณพวรก็บอกว่าอาจจะมองดูตัว gold spot เป็นหลักก็ได้เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนในบ้านเรานั้นก็ยังคงต้องระมัดระวังด้วยเมื่อวานนี้ก็แข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างมากทีเดียวนะครับแต่ว่าทางด้านผู้ว่าการแบงก์ชาติก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เป็นไปตามปกติคงไม่ได้มีการเข้ามาแทรกแซงค่าเงินบาทอะไรในช่วงนี้ทั้งนั้นนั่นคือคำแนะนำในด้านการลงทุนของทองคำนะครับในขณะที่ตลาดหุ้นคุณผู้ชมครับภาคเช้าค่อนข้าง